วูบครบแล้ว สามสิบ นาที บอกเลยว่าผลโควิดเนี่ยลุ้นยิ่งกว่าตอน entrance อีกนะ เข้ามหาลัยยังไม่ลุ้นขนาดนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Nice เหมือนเดิมที่ช่อง Nice Tales ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตรวจโควิด test นะคะ แบบ antigen เนอะไม่ใช่แบบที่ส่งเข้าแลบนะคะ แบบตรวจแบบชุดตรวจของตัวเอง ไอตัว kit นี้นะคะก็จะเป็น kit ที่ไนซ์สั่งออเดอร์มาทางออนไลน์นะจ๊ะ แต่ว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยเราสามารถเข้าไปในเว็บของ เอ็น เอช เอส แล้วก็เข้าไปออเดอร์ส่งมาถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ทำตรวจเองที่บ้านได้นะคะ ไนซ์ทำวิดีโอให้คราวที่แล้วนะ อยู่ด้านบนนี้ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันค่ะว่าในแพ็กเกจเขาใส่อะไรมาบ้างนะคะ ในตัวแพ็กเกจเนี่ยมันก็ให้ตัวที่สำคัญสำคัญมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัว test ตัว test เนี่ยมันก็จะมี เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูก่อน ไอตัว test เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ท่านนี่ไอที่สำคัญที่สุดก็คือไอบาร์โค้ดข้างหลังนี้นะคะ เพราะไอบาร์โค้ดข้างหลังเนี้ยเราสามารถลงชื่อกับเหมือนกับตอนที่เราได้ test kit มาเนี่ยเราต้องสมัคร คือพวกผลต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในรหัสของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอบาร์โค้ดเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปใน account ของเรา เราก็จะมีผลว่าเราตรวจมา negative หมดเลยนะ หรือว่า negative นี่เฮ้ย positive ต้องไปหาหมอและอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ได้มาเนี่ยก็คือคนที่ไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายไม่มีอาการนะก็เลยสั่งอันนี้มาได้นะคะ ถ้ามีอาการเนี่ยตอนนี้เขาที่อังกฤษเนี่ยถ้ามีอาการปุ๊บคือเขาให้ไปหาหมอเลยนะ ไม่ให้ทำเอง คือถ้ามีอาการก็คือไปหาหมอเร็วรวดเร็วที่สุดนะคะอ่ะในตัว kit เนี่ยเขาก็จะให้ manual มาด้วยเนาะก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือล้างมือล้างทุกอย่างให้สะอาดอะไรเงี้ย คือทำให้ทุกอย่างสะอาดให้หมดนะคะ ตัวที่เราต้องใช้เนี่ยก็จะมีตัวนี้เป็นคล้ายๆยาหยอดตาเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัว tube แบบนี้ แล้วก็ตัว swab อ่า ตัว swab เป็นเหมือน cotton bud อะเนาะ แล้วก็ตัว kit นะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะให้ไอ้นี่มาด้วย จริงๆคือมันเป็นกล่องพลาสติกอะแต่ว่ามันเป็นที่วาง tube นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู ตัวน้ำยาหยอดตากับ tube เนี่ยเป็นตัวแรกเนาะ ก็คือหักไอ้น้ำยาหยอดตาเนี่ย แล้วก็ใส่ลงไปใน tube แบบนี้ โอเค คือมันมีน้ำนิดเดียวเองนะ คือเนี่ยหมดแล้ว อ่ะ มีน้ำแค่นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไอ้ tube เนี่ย มันจะมีรูให้อยู่ในกล่องใช่ไหม ก็วางลงไปแน่ เขาคิดมาแล้วค่ะคุณคะ คือเขาคิดมาแล้ว คือต้องวางลงไปตรงนี้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้สั่งน้ำมูกทั้งหมดให้หมดเลยอะไรเงี้ย นี่นายสั่งน้ำมูกไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่สั่งน้ำมูกให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปล้างมืออีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากทำทุกอย่าง แล้วก็ เอาไอตัวที่เป็น cotton bud ขึ้น แล้วก็แกะอีกฝั่งหนึ่ง มันจะมีที่เขียนอยู่ว่าให้ open ทางนี้นะคะ แล้วก็แกะออกมา ตอนแกะออกมาก็พยายามอย่าให้โดน อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ขั้นต่อไป อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบเพลียมากที่สุดคือต้องแยงเข้าไปในจมูกคือลึกมากนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วก็ต้องเอาอันเนี้ยใส่เข้าไปใน เอ่อในปากข้างล่างตรงเนี้ยเนาะ แล้วก็แล้วก็ค่อยค่อยเอาขึ้นไปตรงแยงจมูกเนาะ ไอ้ปากก็ต้องเข้าไปลึกๆนะ คือหมายถึงว่าต้องเข้าไปค่อนข้างลึกมากพอ รู้สึกแปลกๆไหม คือทำต่อหน้ากล้อง <laughs> รู้สึกแปลกๆตัวเองมาก แล้วก็ ความเพลียอยู่ที่เราต้อง use อันเดียวกันเนี่ย เข้าไปในจมูกนะคะ ก็พุทเข้าไปในจมูกทีนึงนะ คือจมูกเนี่ยต้องแยงเข้าไปสิบครั้ง แล้วก็หมุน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 ด้วยอ่ะ แบบ แบบ พูดไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยอ่ะ ประหลาดมากเลย มัน มันรู้สึกอือมากเลยอ่ะ จริงนะ พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เอาอันเนี้ย จิ้มลงไปในในไอ้ทูบของเราเนี่ยนะคะ เนี่ยจิ้มลงไปแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็คนไปสิบห้าวินาทีเนาะ ก็นั่งนั่งร้องเพลงไปสิบห้าวินาที <laughs> ก็หมุนหมุนไปนะคะ คือก็เหมือนกับว่าให้ ให้ ตรงเนี้ยทุกอย่างมันเข้าไปชุ่มอยู่ <laughs> ในเนี้ยว่างั้นเถอะนะ แล้วก็เวลาพอลงไปเสร็จปุ๊บอะเนี่ยไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม แต่ว่าคือน้ำมันจะขึ้นมาเป็นขุ่นๆนะคะ เหมือนแบบมันมันทำปฏิกิริยาใดๆกับน้ำในในทูบอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บ อ่ะ สิบห้าวินาที สิบห้าวิหรอมั้ง สิบห้าวิยังอะ ต้องร้องเพลงปะ <laughs> ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาอะไรเงี้ย พอเสร็จปุ๊บก็คือเวลาเอาออกมาเนี่ย ก็ต้อง เขาเรียกว่าเอาน้ำที่มีในเนี้ย ทั้งหมดอะ พยายามให้มันให้มันยังอยู่ในทูบอะค่ะ คือ ยากจังอะ <laughs> ชีวิตยากจังอะ คือต้องเอาน้ำออกมาจากจากไอ้แท่งนี้ให้หมดนะ แล้วก็ไอ้ตัวแท่งเนี้ยก็ใส่ลงไปใน ที่ถุงพลาสติกเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ นี่จะได้ไม่ต้องไป จะได้ไม่ต้องไปโดนผู้อื่น อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ไปทิ้งได้เลยแบบนี้ ส่วนทูบที่เขาให้มานี้ก็หลังจากน้ำอยู่ในนี้ใช่ไหม น้ำอยู่ในนี้เนาะ ก็ปิดฝาทึ่งลงไป นี่ ออกมาก็จะเป็นเหมือนเหมือนที่หยดอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็หยดลงไปใน test kit ได้เลย ท่าน test kit ก็ นี่ เดี๋ยวนะ มองไม่ค่อยเห็นเลย หยดตรงนี้นะ อย่าไปหยดตรงนี้นะ หยดตรงนี้ หยดตรงริมนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็หยดลงไป ท่าดา คือพอหยดลงไปเสร็จเนี่ย ประเด็นคือเขาบอกว่าให้รอ สามสิบ นาที คือหลังจาก สามสิบ นาทีเนาะ เราก็ค่อยกลับมาดูอันนี้ แต่ว่านี่อยากให้ทุกคนเห็นคือ นี่อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ คือแบบว่า คือมันหลังจากที่เราหยดเข้าไปอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ค่อยๆแบบไหลเข้ามาในนี้เห็นปะ ค่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆ เปลี่ยนสีลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย พอเปลี่ยนสีลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นเส้นเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าเรา negative หรือ positive จากการอ่านค่านะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาให้รอ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกลับมานะคะท่านเดี๋ยว สามสิบ นาทีกลับมาแล้วจ้า วูบครบแล้ว สามสิบ นาที นี่ค่ะ อย่างรวดเร็ว <laughs> ทีนี้แบบนั่งลุ้น บอกเลยว่าผลโควิดเนี่ย ลุ้นยิ่งกว่าตอน entrance อีกนะ เข้ามหาลัยยังไม่ลุ้นขนาดนี้เลย <laughs> ตอนตรวจโควิดทำไมมันลุ้นจัง อ่ะ คือหลังจากที่ หลังจากที่เรารอ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้ผลออกมาแบบนี้ มันก็จะมีแบบท่านเห็นไหมเอ่ย นี่ ก็คือมันจะมีตัว C กับตัว T ตรงนี้เนาะ แล้วก็ผลก็จะคือจะขึ้นมาเป็นสองเส้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าขึ้นมาเป็นสองเส้น แปลว่า positive ไปหาหมอด่วน แต่ว่าอันนี้นะขึ้นมาเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะคะ ตัว T แบบนี้ก็คือไม่เป็นโควิด เย้ ไม่ติดโควิดนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาเป็นตัวเส้นเดียวเหมือนกัน แต่ขึ้นอยู่ตัวตัวเส้นข้างล่างตัว T ตรงนี้นะคะ ก็แสดงว่า test เนี้ยใช้ไม่ได้ ก็คือ test นี้ต้องทิ้งเนาะใช้ไม่ได้ เสียใจ ก็นั่นแหละ นี่คือ result นะจ๊ะ ไม่ติดโควิด ไม่ติดโควิด นี่คือแบบ ดีใจ dance ดีใจ dance แล้วก็ไอ้พวกตัวทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็คือใส่เข้าไปในถุงที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ทิ้งเป็นชิ้นเดียวกัน เขาก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นแบบ เป็นขยะอันตรายนะคะ ถ้าถ้ามีที่ทิ้งขยะอันตรายก็สามารถทิ้งขยะอันตรายได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องทิ้งแบบทั่วไปอะไรเงี้ย ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย ก็แสดงว่าเราไม่มีเชื้อแล้วก็ทิ้งทั่วไปอะไรอย่างงี้ได้ เพราะว่ามันเป็นถุงซิปล็อกมาให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ก็โยนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะคะ ลงไปในถุงพลาสติกนี้นะคะ ก็ แต่ว่าถ้าสมมติตรวจขึ้นมาแล้วเป็น positive จริงๆนะ ถ้าเป็นสองเส้นจริงๆเนี่ย ไอ้พวกอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ทั้งหลายอย่างนี้ที่เราติดเข้าไปอ่ะ ก็พยายามที่จะอย่าอย่าเอามือไปโดนเนาะ แล้วก็อย่าให้ใครโดนด้วย แล้วก็พื้นที่แบบตรงนี้ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ต้องล้าง หรือว่าพื้นที่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เช็ดล้างกันต่อไปนะจ๊ะ อ่ะ ก็นี่เป็นคร่าวๆแต่ว่าตัวนี้สำคัญที่สุดคือนะยังทิ้งไม่ได้ เพราะว่าบาร์โค้ดตรงนี้ท่าแนไอ้บาร์โค้ดตรงนี้เนี่ย คือจะเป็นบาร์โค้ดที่เราใช้มือถือเราอะสแกนเข้าไป เพื่อที่จะลงชื่อเข้าไปใน Account ของเรา แล้วตัวผลเนี่ยก็จะไปอยู่ใน Account ของเรา เพราะฉะนั้นบาร์โค้ดนี้สำคัญมากเลยนะจ๊ะอ่าแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือด้วยความที่เขาบอกมาว่า test เนี่ยให้ทำอาทิตย์ละสองครั้งก็คือประมาณห่างกันประมาณวันสามวันถึงสี่วันอะไรเงี้ยก็คือตรวจหนึ่งครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้นี้มาด้วยจากคุณทาดานไดอารี่คือ <laughs> อีไดอารี่เนี่ยจะบอกทุกสิ่งอย่าง เพราะว่าในนี้ก็คือเอ่อเขียนชื่อเราเนาะว่าใครเราเราเป็นใคร ตรวจวันไหน กี่โมง แล้วก็ result เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มี record ในนี้ของเราเองนะคะไว้ที่บ้านว่าเราตรวจแล้วเราแบบ negative หมดเลยนะจ๊ะ หรือว่าแบบ positive มาครึ่งทางแล้วไปรักษาแล้วก็มา negative ต่อนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วถ้าสมมุติชุดตรวจอันนี้ของเราเนี่ยนะคะ หมดแล้ว คือหมายถึงว่าเราใช้เขาให้มาแค่ เจ็ด อัน เจ็ด ชุดเท่านั้น แล้วก็หมดแล้ว แต่ว่ายังอยากตรวจต่อ ก็สามารถสั่งให้เขาออเดอร์ส่งมาให้ได้ต่อนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบ เฮ้ย ถ้าไม่มีเราจะแบบยังไงอะไรเงี้ยเขาเขาส่งมาให้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเขารู้ว่ามีใครติดไหม แล้วเขาจะได้รู้ว่าเขาจะได้ช่วยเราแบบไหน หรือว่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่เป็น เราก็จะได้รู้ว่าโอเค เราจะรักษาตัวเองยังไง เพื่อที่จะไม่ให้ติดเนาะ แต่ถ้าเราเป็นเราจะได้รู้ว่าเราจะรักษาตัวยังไง เพื่อที่จะไม่ให้ติดคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นายรู้สึกว่าเขาแจกอีตัวกล่องเนี้ยให้ทุกคนที่อยากได้ คือใครสมัครเข้าไปก็จะสามารถขอได้หมดฟรีตลอด เพราะว่าเขาอยากให้ตัวเอง เขาอยากให้ทุกคนรู้อะว่าทุกทุกคนติดหรือไม่ติด เขาจะได้ควบคุมได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆคือคนที่นี่นะคะ ถ้าเขารู้ตัวว่าเขาติด เขาก็จะสามารถแบบแยกตัวออกไปไง แล้วก็จะมี คืออย่างสมมุติซื้อของกินอะไรเงี้ย ก็สั่ง delivery มาให้หมดอะไรเงี้ย มันก็ได้เนอะไม่ต้องห่วง ที่เมืองไทยยิ่งสบายเลย คือแบบทุกอย่างเช้ากลางวันเย็นสั่ง delivery มากินที่บ้านได้ทุกมื้ออะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแบบ เอ่อ มันก็ช่วยสังคมเนาะ เราอย่างน้อยๆเราจะไม่ติดคนอื่นประเด็น อืม ถ้าเราเป็นอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆเราจะได้รู้ตัวว่าเราไม่ไปติดใคร นะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ก็ทำให้ดูแล้วนะจ๊ะ <laughs> ความความโควิด test นี่คือตื่นเต้นมากเลยนะ คือตื่นเต้นจริงหลังจากได้กล่องนี้มาคือแบบ ฉันจะได้ test ของตัวเองอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปศูนย์ test ด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยที่ test อยู่ที่บ้านเอง มันอาจจะไม่ accurate เท่ากับเราตรวจเราไปส่งแลบอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างน้อยๆอะถ้ามันถ้ามัน negative ทุกวันอะที่เราตรวจอะเราก็สบายใจได้เปลาะหนึ่งว่าแบบเออมันอาจจะไม่เป็นไรนะจ๊ะอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติมัน positive ขึ้นมาเราจะได้รู้อะอ่ะถ้าไปตรวจหาจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ตามถ้าวันนี้มีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแบบเมาส์มอยอะไรกันไหนก็ข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมนะ subscribe กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะจ๊ะที่ช่อง Nice Tale ค่ะ คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย